เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Exblaze นะครับวันนี้นะฮะเราจะมาดูวิธีผ่านโจโกะนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนสงสัยอยู่นะครับคือโจโกะเนี่ยจริงๆมันจะมี3ด่านใช่ไหมทุกคนซึ่งด่านแรกเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่หลายๆคนอาจจะติดปัญหาที่ด่าน2กับด่าน3นะครับที่จะทำยังไงให้มันครบ3ดาวเนี่ยนะฮะโดยวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำทั้ง3ด่านเลยนะครับวิธีการผ่านคิดว่าหลายๆตัวที่ผมใช้ในวันนี้นะครับทุกคนมีแน่นอนนะครับโดยเราไปดูเงื่อนไขกันก่อนนะครับทุกคนว่าทีมเราควรจะจัดประมาณไหนบ้างนะครับโดยทีมที่เหมาะสมที่สุดนะครับในกรณีที่เราจะไปให้โจโกะเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่การชนะแบบตรงๆหรอกนะครับทุกคนมันจะเป็นการชนะแบบออกแนวโกงๆนิดหนึ่งนะครับทุกคนก็คือแน่นอนใช้อาจารย์ใหญ่นะครับอาจารย์ใหญ่หน้าที่เรารู้ชัดอยู่แล้วนะครับก็คือมา buff นั่นเองนะครับยูกิไคโตะก็เหมือนกันนะครับมาทำหน้าที่ buff มาคอย ulti เพิ่ม damage ให้ตัว damage หลักของเรานะฮะส่วนอินุมากิเนี่ยหน้าที่เรียกได้ว่าเป็นตัวที่สำคัญแทบจะที่สุดเลยนะครับของ fight นี้นะฮะก็คือทำหน้าที่ในการ stun แล้วก็เพิ่มเกจ ulti นะครับ2อย่างนะฮะส่วนโกโจแน่นอนว่าจะเป็นตัว damage หลักของเรานะครับก็ damage ทั้งหมดเนี่ยจะมาจากโกโจเลยนะครับในการปราบโจโกะเนี่ยนะครับผม ส่วนแน่นอนว่าตัวสำรองเนี่ยเราใส่เป็นอะไรไปก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเล็ง3ดาวเนี่ยยังไงเราก็ต้องให้จบที่4ตัวหลักนี้เท่านั้นให้โกโจยังไม่ไปนะครับทุกคนโอเคเราไปดูเรื่อง memory และเรื่องลำดับความสำคัญของ skill ในแต่ละตัวที่ต้องมีก่อนนะครับโดยอาจารย์ใหญ่เนี่ยนะฮะทุกคน เราควรเน้นอัพ buff ให้สูงที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้นะฮะก็คือ อย่างผมเนี่ยอัพไว้ที่ขั้น8นะครับยิ่งตรงนี้สูงเท่าไหร่นะครับ damage ที่โกโจทำได้ก็จะยิ่งสูงตามไปเท่านั้นนะครับซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญมากๆด้วยนะครับส่วน skill ที่เหลือเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นอะไรนะฮะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆจริงๆอ่ะเพิ่มระดับให้ถึงเกรด8ไว้นะครับอันนี้ดีที่สุดนะฮะเวลอาจจะไม่ต้องถึงขั้นนี้ก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าเอาให้ถึงเกรด8เป็นอย่างต่ำนะครับทุกคนสำหรับอาจารย์ใหญ่นะฮะไม่ใช่สำหรับอาจารย์ใหญ่ดิสำหรับทุกตัวเลยนะครับใน4ตัวนี้ควรจะมีเกรด8แบบเต็ม max เนี่ยอย่างต่ำนะครับถ้าเราจะเอาด่านสุดท้ายนะฮะแต่ด่านแรกเนี่ยไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้นะครับทุกคน ส่วนยูกิไคโตะ skill ที่สำคัญมากๆนะครับสำคัญที่สุดคือ ulti เลยนะครับ ulti นี่เรายิ่งอัพเยอะเท่าไหร่นะครับพลังคุณไสยหรือว่า damage สายเวทของเราเนี่ยก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะช่วยให้โกโจเราทำ damage ได้รุนแรงอันนี้สำคัญมากๆนะครับพยายามอัพให้เยอะๆเลยนะครับ คืออาจารย์ใหญ่กับยูกิไคโตะเนี่ยยังไงก็อยู่ ในปาร์ตี้อะไรสักอย่างไปอีกยาวๆนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวว่าเราลงทุนไปแล้วจะไม่คุ้มนะครับจัดไปเลยเต็มๆนะฮะตัวนี้ ส่วน skill นี้อัพบ้างเล็กน้อยก็ได้แต่ไม่ได้สำคัญกับ fight นี้นะครับทุกคนสำคัญในการช่วยให้อินุมากิมี mana ใช้แหละนะครับทุกคนก็อัพเท่าที่อัพได้นะครับเพราะมันอัพขั้นหนึ่งมันขึ้นแค่1 mana เองนะครับทุกคนก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะก็ ผมอัพอยู่ที่ขั้น 6 เท่านั้นเองนะครับทุกคนเน้น ulti เป็นหลักๆพอตัวนี้นะฮะส่วนอินุมากิอันนี้สำคัญมากๆนะครับทุกคนผมจะเน้นย้ำหน่อยนะฮะก็คือสกิล stun นั่นเองนะครับทุกคนสกิล stun เนี่ยผมอัพไว้ที่ขั้น 7 เลยนะครับถามว่าทำไมถึงต้องอัพสูงขนาดนี้นะครับเพราะยิ่งเราเพิ่มเลเวลเนี่ยโอกาส stun มันจะสูงขึ้นนะครับทุกคนเนี่ยที่เลเวล7เนี่ยโอกาส stun อยู่ที่ 136% นะครับ การ stun ของอินุมากิเนี่ยสำคัญมากๆในสูตรที่เราจะเอาชนะโจโกะนะครับทุกคนถ้าเรา stun ไม่ได้เนี่ยถึงขั้นต้องรีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอัพให้สูงๆที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเอาสัก7เนี่ยก็กำลังดีแล้วนะครับทุกคน ส่วนสกิลนี้ก็เป็นสกิลสำคัญมากๆที่เอาไว้เพิ่มเกจ ulti ของเรานะครับยิ่ง แบบการที่เราจะเพิ่มยิ่งเราเพิ่มเกจ ulti เร็วเท่าไหร่เราก็ยิ่งจบเกมได้เร็วเท่านั้นนั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ผมก็อัพไว้ที่ 7 เหมือนกันนะฮะอันนี้สัก 6 สัก 7 ก็ได้นะครับแต่ stun เนี่ยเอาให้ 7 ได้ก็จะดีมากนะครับทุกคนส่วน ulti กับสกิลแรกเนี่ยไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนะครับทุกคนถ้ามีทรัพยากรพอก็ลง ulti เพิ่มก็ได้นะครับก็พอเป็น damage ได้อยู่นะฮะส่วนตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัว damage ของเราโกโจซาโตรุนั่นเองนะครับ ก็ในกรณีนี้นะครับสำหรับโกโจเนี่ยแน่นอนเรารู้กันอยู่แล้วนะครับสกิล1เนี่ยยังไงหลายๆคนก็คงอัพอยู่แล้วนะครับเพราะเป็น damage หลักใช่ไหมนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือสกิล buff นะครับทุกคน สกิล buff เนี่ยเป็นอะไรที่ยังไงก็ต้องอัพนะครับทุกคนเพราะว่ายิ่งเลเวลสูงเนี่ย buff damage มันก็ยิ่งสูงตามนะครับมันสำคัญมากๆเลยนะฮะของผมเนี่ยอัพอยู่ที่ 8 เลยนะครับเพื่อความชัวร์ส่วน ulti เนี่ยผมหยุดอยู่ที่ขั้น 7 นะครับทุกคน damage มันก็แรงพอสมควรแล้วครับ 874% นะฮะทุกคนก็แน่นอนว่าตัวเลขประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถ้าทำได้ประมาณนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะผ่านสูงนะครับทุกคนสำหรับ ulti เนี่ยของผมเนี่ยมันปลดอยู่ที่ขั้น 1 มันปลุกพลังอยู่ที่ขั้น1นะครับทุกคนตัวเลขเนี่ยมันก็อาจจะสูงกว่าปกตินิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องของ stat ผมเนี่ยจะสูงกว่าหน่อยนะฮะ โอเคแน่นอนว่าทีมเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับมาพูดถึงเรื่อง memory กันบ้างนะครับทุกคน memory เนี่ยมีอันที่สำคัญมากๆนะครับทุกคนที่ผมคิดว่ายังไงก็ควรมีไว้นะครับทุกคนหรือถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้การผ่านด่านเนี่ยยากขึ้นนิดนึงนะครับทุกคนก็คือ memory นี้นั่นเองนะครับน้ำหนึ่งใจเดียวนะครับอันนี้ดียังไงนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็น memory ที่ผมคงไม่ได้ถอดเลยแหละนะฮะต้องมีตัวหนึ่งใส่ไว้ในทีมตลอดนะครับมันจะเป็นการเพิ่มเกจไม้ตายนะครับเพิ่มความเร็วในการฟื้นเกจไม้ตายเนี่ย 30% 2 turn นะครับทุกคนก็แน่นอนว่าดีอยู่แล้วนะครับการทำให้เกจ ulti เร็วเนี่ยนะครับยังไงก็ดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับทุกคนแต่ถ้าไม่มีเรื่องของน้ำหนึ่งใจเดียวจริงๆเนี่ยครับเราอาจจะเล็งตัวที่เราอยากให้เกจ ulti เร็วแล้วคิดว่ามันขึ้นช้าไปหน่อยเนี่ยเราอาจจะใส่เป็น memory ฟิตปังก็ได้นะครับอันนี้มันจะอัพมันจะได้แค่ตัวเดียวนะครับเพิ่มเกจ ulti ให้แค่คนเดียวเท่านั้นก็แต่มันเพิ่มเยอะมากนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งอันนี้ก็ผ่านอีก fight หนึ่ง fight นั้นไม่ยากอยู่แล้วนะครับถ้ามียูตะนะฮะทุกคนโอเคอันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งแต่ว่ามันเป็นเป้าเดี่ยวนะครับทุกคนคือดีที่สุดจริงๆก็คืออันน้ำหนึ่งใจเดียวแหละที่เป็นเป้าหมู่นะครับทุกคน ก็ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะต้องแบบรอนิดนึงนะครับทุกคนอาจจะต้องพึ่งอินุมากิ stun หน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องวิธีการเล่นที่หลังนะครับ ในส่วนของ Memory ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของการเร่ง damage ทีมนะครับเร่ง damage ทีมคืออะไรอย่างเช่นอันนี้นะครับทุกคนประสานงานสมบูรณ์แบบเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของการที่เพิ่ม damage ให้เพื่อนเนี่ย 30% นะครับทั้งทีมด้วยนะฮะ1 turn 1ครั้งนะครับก็เอาไว้ใช้ตอนที่โกโจจะ ulti นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอันที่ดีมากๆนะฮะส่วนถ้าไม่มีประสานงานสมบูรณ์แบบจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับอัน free to play อันนี้ ฉันจะฆ่าแกนะครับทุกคนอันนี้ทุกคนสามารถได้มานะครับแล้วก็สามารถไปแลกอัพเพิ่มได้ในร้านที่ใช้แต้มเพื่อนแลกนะครับทุกคนอันนี้ก็ไปแลกเพิ่มให้เต็มได้นะครับก็อยู่ที่ 15% 2 turn นะครับก็รวมกันก็ 30% แหละนะฮะแล้วก็จะมีอันนี้นะครับทุกคนอันนี้ถ้า limit break ไว้ขั้นหนึ่งเนี่ยนะครับทุกคนมันจะมีเรื่องของเมื่อถึง4 turn เนี่ยมันจะเพิ่ม damage 25% ให้เพื่อนทั้งทีม3 turn ด้วยอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆนะครับสำหรับ Memory เร่ง damage ทีมนะครับ ส่วน Memory ของโกโจแน่นอนนะครับเรื่องทำ damage ให้ดีที่สุดเนี่ยโกโจก็คือการที่จะเพิ่มไสยเวทเนี่ยเพิ่มค่าคุณไสย stat คุณไสยให้ได้เยอะที่สุดนะครับจะดีที่สุดซึ่งไม่ต้องสืบเลยว่าเหนือกฎเกณฑ์ก็คือ Memory ที่ดีที่สุดของโกโจอยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่าที่ปลดเวล3ของผมเนี่ยนะครับมันเพิ่มคุณไสยอยู่ที่ 85% นะครับทุกคนแล้วก็มีการเพิ่มเกรดไม้ตายตัวเองด้วยนะครับทำให้เกรด ulti เราเร็วขึ้นเนี่ยก็คือยังไงก็ดีอันนี้ไม่ต้องสืบอยู่แล้วมีก็เอามาใช้เลยนะครับทุกคนส่วนอันต่อมาถ้าสมมติว่า ทุกคนผ่านด่านแรกแล้วเนี่ยผมคิดว่าโจโกะด่านแรกไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับทุกคนไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะฮะก็จะใส่เป็นของโจโกะก็ได้นะครับโจโกะก็ดีเหมือนกันนะครับที่เวลแรกเนี่ยน่าจะ 55% นะครับทุกคนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยนะคนผมมีอันนึงตัวเลือก SR อันนึงที่ผมแนะนำเลยก็คืออันนี้นะครับสันดานคำสาปนะฮะอันเนี้ยเพิ่มคุณใส่ 60% เลยทุกคนไม่น้อยเลยนะครับทุกคนก็เอานี้เอามาใช้ได้นะครับเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ไม่มี2อันที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับช่วงเวลาของผู้ใหญ่เนี่ยที่มีการเพิ่ม damage pure ๆเลย 70% เนี่ยอันนี้ยังไงก็ดีนะครับทุกคนแล้วก็จะมี โกโจตั้งแคมป์คนเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นอัน free to play อีกอันหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ทำกิจกรรมทันนะครับในช่วงแรกก็อันนี้ก็ได้ 65% นะครับก็ damage ประมาณนี้นะครับทุกคน ไปดูหน้าตาทีมกันอีกครั้งนะครับส่วนตัวเนี่ยผมใส่เป็นอันนี้นะครับอาจารย์ใหญ่เนี่ยผมใส่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวนะครับเพื่อเร่งเกรดให้เพื่อนนะครับแล้วก็ยูกิไคโตะเนี่ยผมจะใส่เป็นประสานงานสมบูรณ์แบบนะครับเพื่อที่เวลาที่ผมกด ulti พร้อมกับโกโจเนี่ยจะได้มีการ buff damage 30% ให้โกโจด้วยนะครับ อันนี้คือเด็ดมากนะครับแทบจะขาดไม่ได้เลยนะฮะส่วนอินุมากิเนี่ยผมมี option ที่ดีมากๆนะครับทุกคนสำหรับเพิ่ม damage ด้วยนะครับคือ memory ที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการเบรกนะครับทุกคนถ้าเราไม่เบรกศัตรูในรอบที่โกโจเริ่ม ulti แล้วเนี่ยนะครับ ศัตรูก็จะมีสิทธิ์สวนเราแล้วนะฮะเพราะรอบนั้นเราจะไม่ stun ศัตรูแล้วนะครับทุกคนก็แน่นอนว่าในกรณีนี้นะครับใส่เป็น memory นี้ได้เลยนะครับทุกคนเป็นอัน free to play ล่าสุดนะครับอย่าลืมไปฟาร์มกันฮะดีมากนะครับมีการเพิ่ม damage 10% ให้เพื่อนทั้งทีมด้วยแล้วไม่พอนะครับเวลาเราปลด limit break ขั้นแรกเนี่ยนะครับทุกคนมี turn ที่ 4 ขึ้นไปเนี่ยเราได้ความเสียหายเบรกเพิ่มขึ้น 10% ด้วย อันนี้ดีมากทุกคนอยู่ 2 ครั้งด้วยนะครับ ทุกคนก็จะทำให้เราสามารถเบรกโจโกะได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆ ผมก็ใส่ให้อินุมากิไปนะครับทุกคน ส่วนโกโจผมใส่เป็นเหนือกฎเกณฑ์นะครับ ทุกคนตัวสำรองไม่เป็นไรนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ setup อันนี้ค่อนข้างสำคัญนิดนึงอาจจะยาวนิดนึงนะครับทุกคนแต่ว่ามันสำคัญมากๆที่เราจะต้องมีเงื่อนไขอย่างต่ำประมาณนี้ประมาณนี้นะครับถึงจะผ่านได้
死力を尽くして止めに来い。
ด่านแรกด่าน2เนี่ยไม่ได้ขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่ด่าน3เนี่ย ต้องระดับเลเวลที่ผมแนะนำไปเลยนะครับสำหรับการอัพ skill นะฮะทุกคน
友達を侮辱する。
โอเค เรามาเริ่มดูวิธีการเล่นกันเลยครับ ไปเริ่มที่ fight แรกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่จาก fight แรกไป fight สุดท้ายนะครับ ทุกคนก็ อันแรกเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยนะครับ เล่นทีมนี้ไปได้เลยนะครับ จัดไปเพราะ CP ที่มันต้องการเนี่ยก็ต่ำมากๆนะครับผมว่าหลายคนเนี่ยเล็งแค่ผ่านอันแรกก็พอนะครับทุกคนเอาแค่
どんな時も油断は禁物だ。
memory ของโจโกะแบบขั้นแรกมาก็พอแล้วนะครับ ทุกคนมันรู้สึกว่ามันจะได้ปลดขั้นหนึ่งด้วยนะครับ ก็ค่อนข้าง perfect พอสมควรอยู่แล้วนะฮะ โอเค ตัวเลขต่างกันนิดเดียวนะครับ
相手の動きを観察しろ。
ก็เริ่ม turn มานะครับ จานใหญ่ผมก็จะกด memory ไปเลย แล้วก็กดสั่งสอนนะครับทุกคน แล้วยูกิไคโตะก็ buff mana ไปนะฮะ
鮭。
ส่วนอินุมากิเนี่ยสำคัญมากนะครับทุกคนทำอยู่อย่างเดียวเลยนะครับ ในจุดแรกเนี่ยคือใช้ stun นะครับ
手加減はしてあげるよ。
ส่วนโกโจรอบแรกตีธรรมดาไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้อง buff นะฮะ
では
โอเค
教育の時間だ。
เหตุผลที่ยังไม่ต้อง
後ろは任せてください。
buff เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ buff turn ต่อไปแล้วเราจะมีเวลาพร้อมลงที่ ulti พอดีนะครับทุกคนเดี๋ยวคอยดูกันนะฮะ
遊び最善の一手を常に考える。
รอบนี้ก็จานใหญ่สั่งสอนไปยูกิไคโตะเหมือนเดิมเหมือนเดิมหมดเลยนะครับแล้ว
集中する。鮭。手加減はしてあげるよ。
โกโจก็ buff ตัวเองได้เลยนะครับทุกคนจัดไป
では教育の時間だ。
さて、
จะเห็นว่าเกจ
楽しくなって。
ulti ของโกโจเนี่ยอีก turn หนึ่งก็เต็มแล้วนะครับ แต่ว่า
相手の
การจานใหญ่เหมือนเดิมนี่เหมือนเดิมนะครับทุกคนรอบนี้นะครับอินุมากิเราก็
鮭。
stun ไปเหมือนเคยนะครับไม่มีอะไรเลยโกโจก็เริ่มตีได้เลยนะครับใน
手加減はしてあげるよ。
turn นี้นะฮะ
授業を始めよう。
皆様前に集中を。動くな。
โอเคเกจยูกิไคโตะเต็มละโกโจเต็มเรียบร้อย
これで様子見かな。
และนี่ก็คือ turn ที่เราจะจัดการโจโกะนั่นเองนะครับทุกคน พอเกจ2ตัวนี้เต็มก็คือถึงตาที่เราจะทำ damage แล้วนะครับทุกคนโอเค กดสั่งสอนไปเลยนะฮะ
今なら俺でも。
แล้วก็รอบนี้กด Memory นะครับผมประสานงานสมบูรณ์แบบเนี่ยกดไปเลยนะฮะแล้วก็กด ulti
鮭。
ส่วนตัวนี้จะ stun หรือไม่ stun ก็ได้นะครับทุกคนไม่สำคัญแล้วแหละนะครับยังไงรอบนี้ก็จบแล้วนะฮะแล้วก็โกโจก็
しまいにしようか。
ulti ไปได้เลยครับ
では
โอเคเรามาดู damage กันนะฮะเริ่มจาก
教育の時間だ。
修練ソジュセ。
นี่ก่อนครับ buff damage แล้วก็ได้จาก memory ด้วยแล้วโกโจก็
術式反転。
ปิดเลยนะครับ ดู damage กันนะฮะ
相変わらず。
เรียบร้อยไปครับ 900,000 กว่านะครับก็เบรกทันทีด้วยนะฮะ ก็ด่านแรกเนี่ยไม่มีอะไรยากเลยนะทุกคนนะผมคิดว่าถ้าเล่นทีมนี้นะครับต่อให้ไม่อัพเลเวล skill เท่าผมหรือว่าไม่มี memory เท่าผมเนี่ยก็สามารถผ่านได้นะครับแต่สำคัญเลยตรงที่อินุมากิเนี่ยพยายามอัพ skill stun ให้เยอะๆนะครับทุกคน ความเป็นความตายอยู่ที่ตรงนั้นเลยนะครับถ้าเราเก็บเกจ ulti ช้ากว่าผมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะจำเป็นจะต้อง stun นานขึ้น turn หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนโอเคด่านที่2เนี่ยเงื่อนไขการทำ3ดาวเนี่ยมันมีเงื่อนไขพิเศษตรงที่ต้องใช้เซนอินมากิกับคุกิซากิโนบาระนะครับทุกคนก็ ถามว่าทำยังไงนะครับทุกคนง่ายๆเลยนะฮะเราเปลี่ยนจานใหญ่ออกนะครับใส่เป็นโนบาระถ้าไม่มีโนบาระตัวนี้จริงๆผมคิดว่าโอกาสที่จะทำ3ดาวเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับทุกคนเพราะมากิเนี่ยไม่มีร่างไหนที่เก่งเลยนะครับทุกคนอันนี้ต้องยอมรับเลยว่ามันค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะครับทุกคนแต่ถ้าเอาผ่านเฉยๆอ่ะเล่นทีมจานใหญ่และเล่นเหมือนเดิมได้เลยครับทุกคนไม่จำเป็นจะต้องเอา3ดาวก็ได้นะฮะแต่ถ้าเอา3ดาวจริงๆเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับทุกคนมากิใส่เป็นสำรองได้นะครับเงื่อนไขเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องลงสนามนะครับใส่เป็นตัวสำรองก็นับเหมือนกันนะฮะโดยผมจะเรียงลำดับต่างจากเดิมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเราเอาอาจารย์ใหญ่ออกนะครับ memory เนี้ยสำคัญตรงที่เราต้องอยู่สล็อตแรกสุดด้วยนะครับเพราะเราจะเปิดเนี่ยทำให้เพื่อนร่วมทีมเราเวลาใช้ skill หรือตีธรรมดาทั้งหลายใช้ skill อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะได้เกรด ulti เร็วขึ้นดังนั้นต้องอยู่สล็อตแรกผมก็เลยเลื่อนอินุมากิมาสล็อตแรกนั่นเองนะครับทุกคนนอกเหนือจากนั้นก็คือ memory เดิมหมดนะครับมีแค่โนบาระที่ใส่มาเป็น memory ของโจโกะแทนอันที่เป็นเรื่องของช่วยเบรกนะครับทุกคน โอเคไปดู skill โนบาระกันนิดนึงนะครับทุกคนโนบาระเนี่ยผมจะอัพไม่ได้เยอะมากนะครับทุกคนอย่างที่เห็นเลยนะฮะ skill 1เนี่ยอยู่ที่เลเวล5ก็เป็น skill ที่เอาไว้ติด stack แหละจริงๆก็ไม่ต้องอัพเยอะมากก็ได้นะครับทุกคนมัน damage มันไม่ได้แรงอยู่แล้วนะครับอาศัยที่เราเก็บ stack ตะปูไปนะฮะส่วน skill ที่2เนี่ยค่อนข้างจำเป็นเลยไปอัพเยอะๆนะครับแต่ผมก็ไม่ได้อัพเยอะอะไรมากนะครับทุกคนเพราะเราไม่จำเป็นต้องพึ่ง damage โนบาระอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับทุกคนก็เลเวล4ก็พอแล้วนะฮะแล้วก็จะมีอันนี้ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับส่วน ulti เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยนะครับผมอัพไว้ที่ขั้น5 ulti เนี่ยจะเป็น damage หลักเลยนะครับเป็นตัวปิดเกมนะครับโนบาระเนี่ยผมอยู่ที่ขั้น5เท่านั้นนะครับอย่างที่เห็นไม่สูงเลยนะครับเกรดเนี่ยขึ้นมาเป็นเกรด9แล้วจริงๆก็คือเกรด8ขั้นเต็มแล้วนะครับอันนี้ใช้ได้เลเวลก็แค่85พอนะฮะแต่ถ้าใครไม่ได้ปลุกพลัง1อย่างผมเนี่ยอาจจะต้องอัพ skill ขึ้นมาสูงหน่อยนะครับทุกคนก็ทดสอบกันได้นะครับเอาวิธีนี้ไปทดสอบดูนะฮะว่า damage มันถึงหรือยังถ้าไม่ถึงจริงๆเราก็ไปไล่อัพ skill เอานะครับทุกคนโอเคส่วนทีมที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ skill setup เหมือนเดิมเลยนะครับเราก็ไปลุยกันเลยครับกับด่านที่2นะฮะ
わしにかなうと思うているのか。ち、冬。
นี่นะครับถ้าขึ้น cutscene 2คนนี้มาก็คือแปลว่าเราเอาตัวมาถูกแล้วนะครับก็แน่นอนโนบาระมากินะครับใส่ตัวสำรองได้มากิเนี่ยไม่มีปัญหานะครับก็อินุมากิมา
野原、腰積みになりたくなかったら気当然。
stun เหมือนเคยนะครับกด memory ไปให้พร้อมโนบาระก็กด
行くわよ。
buff นะครับนี่ก็กด buff เหมือนกัน
集中するんだ。
やっちゃっていいの？
โกโจตีธรรมดาไปก่อนนะครับ
動くな。
โอเค stun ไปนะฮะ
かかってこいや。後ろは任せてください。
これで様子見かな。
遊びはしまいだ。
โอเคอินุมากิ stun ไป
おい。
โนบาระเนี่ยจะทำหน้าที่แทน damage ตรงที่หายไปของอาจารย์ใหญ่นะครับทุกคนก็ทำหน้าที่ตีแหละนะครับทุกคนเราก็ติดตะปูไปนะครับเก็บ stack ไปไอ้นี่ก็ตีธรรมดาโกโจเริ่ม buff ได้นะครับทุกคน คือโนบาระเนี่ยสำคัญมากทุกคนต้องปั้นมาพอสมควรเลยนะครับทุกคนไม่งั้นคือ damage ไม่เพียงพอนะครับทุกคน
遊びはしまいだ。
ที่จะมาใช้ในการที่ เราจำเป็นต้องพึ่ง damage โนบาระด้วยหลักๆนะครับทุกคนโอเคอันนี้ก็ stun ต่อไป
行くわよ。
โนบาระตีธรรมดาต่อ ไอ้นี่ buff mana แล้วโกโจก็ตีได้นะครับ
動く。後ろは任せてください。
โอเคยูกิไคโตะเกตเต็มเรียบร้อยโกโจเกตเต็มเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นรอบ
これで様子見かな。
遊びはしまいだ。
ที่เราจะ เริ่มเบรกศัตรูได้นะครับรอบนี้จะไม่ stun แล้วนะครับผมก็จะเซตป้องกันนะครับเพื่อจะ buff เกจให้เพื่อนนะครับ
相手してやる。
ส่วนโนบาระรอบนี้เรายังมีอีก turn หนึ่งนะครับในการทำ damage เนี่ยแต่ผมจะใส่เป็น buff แทนเพราะอาจจะมีสิทธิ์ที่เกจเราเต็มนะครับโอเคเราก็กด buff อันนี้แทนนะครับ
今なら俺でも。
ส่วนยูกิไคโตะเริ่มเลยนะครับทำหน้าที่นะฮะโกโจ
それじゃおしまいにしようか。
กับยูกิไคโตะนะครับจัดการเลยนะฮะนี่
このまま払うわよ。
เกจโนบาระเต็มแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับทุกคน
ジュレンソジェテ。術式反転。赤。
จัดไป เรียบร้อยไปเบรกไปนะครับ
ほんとすごいわね。
780,000นะครับก็ damage มันก็แกว่งๆนะทุกคนบางทีผมก็ตีเป็นล้านนะบางทีก็ตี 700,000 800,000นะครับ ก็บางทีเราก็ reset รอบที่เราทำ damage ได้แรงก็ได้นะครับเผื่อบางครั้งเราแบบมันออกรอบที่เบาจริงๆนะครับรอบนี้เราก็ให้โนบาระปิดนะครับโดยการที่จะ combo กับอินุมากินะครับทุกคน
準備万端。
กด memory ให้เรียบร้อยแล้วก็
こっからよ。
ulti ไปเลยนะครับทุกคน โกโจช่วยตีไปนะฮะ
やっちゃっていいの？はせろ。
อินุมากิตีไป 30,000นะครับมาดู damage โนบาระกันนะฮะ
風霊呪法。
โอเค
感
400,000 ไปก็
明太子。
逃がすか。
ありえん。
ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เราก็ได้3ดาวเต็มๆนะครับทุกคนเพราะเรามีเซนอินมากิแล้วก็โนบาระนะครับทุกคนไม่มีตัวถอนตัวแล้วก็ชนะภายใน10
終わった終わった。
turn นี่แค่5 turn เท่านั้นเองนะครับทุกคนแล้วก็มาถึงด่านที่ยากที่สุดนะครับสุดขีด2นั่นเองนะครับคือ CP ที่มันขอเนี่ยคน 75,000นะครับคือถ้าไม่ผ่านตรงเนี้ยไม่ต้องซีเรียสจริงๆนะครับทุกคนบอสเนี่ยเวล95เต็มๆนะฮะคือแบบมันโหดมากๆนะครับทุกคนไม่ต้องซีเรียสเรื่องไม่ผ่านเลยนะครับมันต้องเป๊ะพอสมควรเลยนะครับก็คือถ้า memory ไม่ตรงจริงๆเนี่ยนะครับทุกคนโอกาสที่จะผ่านเนี่ยยากมากๆนะครับทุกคน setup เนี่ยเหมือนด่านแรกเลยนะครับทุกคนคือตามนี้เลยนะฮะมี memory เพิ่มเกจ ulti เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มเบรกนะครับแล้วก็เหนือกฎเกณฑ์นะฮะทุกคนอันนี้มันก็เป็น memory ที่ดีมากๆด้วยแล้วผมก็ตัวละครก็ปลดค่อนข้างสูงนะครับทุกคนคือถ้าไม่เป๊ะตามนี้จริงๆต้องไล่อัพ skill เยอะๆนะครับเยอะกว่าที่ผมมีด้วยนะฮะ damage ถึงจะถึงนะครับก็สามารถทำได้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าคือแบบเราอยากจะผ่าน3ดาวจริงๆอะนะครับก็ไปไล่อัพ skill จำเป็นต้องเยอะกว่าผมจริงๆนะครับก็ โอเค นี่ก็คือ setup ตามนี้เลยนะครับทุกคนเราไปลุยกันเลยครับ โดยวิธีเล่นเนี่ยนะครับ ทุกคนแทบไม่ต่างจาก turn อื่นๆเลยนะครับ เราทำเหมือนเดิมเลยนะครับทำทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ
集中するんだ。鮭。
ก็แค่อินุมากิคอย stun นะครับ
やっちゃっていいの？
ก็
授業を始めよう。
แต่ว่าที่ต่างออกไปคือแน่นอนนะครับ
後ろは任せてください。動くな。
ศัตรูเนี่ยโจโกะจะถึก
そう焦るなよ。
มากๆนะครับทุกคนแล้วก็การที่เราไม่พกเรื่องของ
遊びはしまいだ。
Memory Break ต่างๆ มาเนี่ยอาจจะทำให้เราเบรกไม่ได้ด้วยก็เป็นได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นกันซึ่งบางครั้งบางทีเนี่ย
集中するんだ。勘弁。
damage ที่โกโจทำได้บางทีมัน
手加減はしてあげるよ。
では
อาจจะน้อยไปด้วยนะครับทุกคนมันอย่างที่ผมบอกมันแกว่งนะครับ
教育の時間だ。
さて
damage เนี่ยมันไม่ได้แบบ
楽しくなってきた。
เท่าเดิมตลอดอะไรเงี้ยนะครับมันมีเรื่องของแบบมันมีความแกว่งอยู่นะครับทุกคนบางทีก็แบบ700,000บางทีก็เป็นล้านเลยก็มีนะครับสำหรับผมเนี่ย
遊びを
しっかりしろ。
ก็บางทีอาจจะต้องรีเรื่องของดูว่า damage รอบนั้นเราได้เยอะพอไหมด้วยนะครับทุกคน
勘弁。
โอเค นี่ก็ stun ต่อไปนะครับ
やっちゃっていいの？
โกโจ buff ได้นะครับ
授業を始めよう。
後ろは任せてください。動くな。さて楽しくなってきた。
โอเคเนี่ย turn นี้ก็จะเป็น
遊びはしない。
turn ที่เราจะต้อง
相手の動きを観察しろ。
จัดการแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่เห็นนะครับมันจะมี buff break ขึ้นมาแล้วนะครับเพราะครบ turn 4นะฮะเราจะได้ buff break จาก Memory Free to Play อันนี้นะครับที่ turn 4ปุ๊บจะได้ 10%นะครับทุกคน buff ไปนะฮะ
今なら俺でも。
ก็เริ่มได้เลยนะครับทุกคนหวังว่าเราจะเบรกมันได้นะครับทุกคนในจุดนี้ก็กดป้องกันไปนะครับแล้วก็โกโจก็ปิดด้วย
鮭。それじゃおしまいにしようか。
ulti นะครับ
授業を始めよう。
ジュレンソジェテ。
มารอดู damage กันนะครับ ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่รอบนี้นะฮะ
術式反転。
ขอเป็นล้านได้ไหมขอล้านหนึ่ง
あ。
โอเค 1.8 ล้านเลยเนี่ยนะครับทุกคน
相変わらず。
critical ด้วยนะฮะก็รอบนี้ถือว่าออกมาเป็น RNG ดีพอสมควรนะครับทุกคนก็เนี่ยโจโกะเกือบตายเลยนะครับทุกคนอย่างที่เห็นนะฮะที่เหลือเราก็ต้องตามเก็บนะครับทุกคนแต่ตามหลักแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ออกแรงขนาดเท่าผมเมื่อกี้นะครับทุกคนคือเรายังต้องเก็บ
相手の隙を見逃すな。
ulti อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะปิดงานนะฮะแต่ถ้าไม่ทันจริงๆตีธรรมดาเอาก็ได้นะครับทุกคนหวังว่ามันจะทันนะฮะแต่ส่วนใหญ่ผมต้องใช้ ulti ปิดเลยนะครับโอเคตรงนี้สั่งสอนไปนะครับนี่ก็
集中するんだ。鮭鮭。
ตีไปนะฮะแล้วก็นี่ก็ buff ป้องกันไปอีกทีนะครับทุกคน
やっちゃっていいの？
โกโจเนี่ยตอนนี้เรายังมี buff อยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนเพราะเรา buff ไปก่อน ulti นะฮะเราก็ตีธรรมดาไปได้เลย
では教育の時間だ。
โอเค จานใหญ่กับอินุมากิเกตเต็มแล้วนะครับ
これで様子見かな。
相手の隙を見逃すな。
โอเคนี่คือจะตายแล้วนะฮะ คืออาจจะหลุดโผล่นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไปรอบที่ตีเบากว่านี้ให้นะครับถ้าสมมติว่ามันตายตรงนี้จริงๆนะครับก็รอบนี้เราจำเป็นจะต้องใช้ ulti ของจานใหญ่กับอินุมากิด้วยนะครับทุกคน ก็ใช้คู่กันไปเลยนะฮะนี่ก็
集中するんだ。
buff ไป
鮭鮭。
แล้วก็กด ulti แล้วกด mem ไปให้เรียบร้อยนะครับทุกคนโกโจก็จะเหลืออีก
手加減はしてあげるよ。
turn หนึ่งตรงนี้เรา buff damage ให้ก็ได้นะครับโอเค
皆さんは前に集中を。さて
นี่ครับจากที่เห็นว่าอินุมากิกับโกโจเนี่ยจะขาด
楽しくなってきた。
ulti อยู่นิดนึงนะครับแต่เราจะได้ ulti จากการที่2ตัวนี้ ulti เสร็จกันไปนะครับทุกคนไม่รู้ตายไหมลองดูกันนะฮะ เหมือนจะตายเลยทุกคนนะ
何が起こっ
โอเค เนี่ยนะครับเมื่อกี้จะเห็นแวบๆนะฮะว่า
授業は終わりだ。
2 ตัว
復習もしておきなさい。
โกโจ กับยูกิไคโตะเนี่ยได้ ulti แล้วด้วยนะครับทุกคนถ้า turn เมื่อกี้ฆ่าไม่ตายจริงๆผมก็จะ ulti โกโจรอบนั้นเพื่อปิดนะครับทุกคนคือตามหลักมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า damage ulti hit แรกของโกโจผมเนี่ยมันดันคีซะแรงเลยนะครับทุกคนโจโกะก็เลยตายไวกว่าที่ควรจะเป็นนะครับทุกคนโอเคเรามาดูกันนะรอบนี้นะครับผมจะทำ
では教育の時間だ。
damage น่าจะได้น้อยกว่าเดิมนะครับเราจะได้เห็นว่าถ้าสมมติว่าต้องใช้
ジュエンソ術。
ulti โกโจ2 รอบเพื่อจัดการโจโกะจะเป็นประมาณไหนนะครับมาดู
術式反転。赤。
damage กันนะฮะ
ツナ。
นี่นะครับรอบนี้เหลือแค่ 960,000 เห็นไหมทุกคนมันแกว่งมากๆครับรอบเมื่อกี้คือแกว่งไปสูงมากนะครับจริงๆรอบนี้ต่ำเลยด้วยนะครับทุกคนเนี่ยได้แค่ครึ่งหลอดบอสเองนะฮะ
あいつは残さんぞ。
ดังนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ไม่ผ่านด้วยนะครับ turn แบบนี้นะฮะ
相手の隙を見逃すな。
แต่ผมจะเล่นให้ครบให้ดูให้เห็นกันนะครับว่าเราควรจะทำยังไงให้ครบนะครับ ซึ่งถ้าครบตามนั้นแล้วนะฮะถ้าบอสไม่ตายคือเราคงต้องไปอัพตัวเพิ่มหรืออะไรเงี้ยนะครับไม่ก็รอรอบที่ดวงดีกว่านี้นะฮะ
集中するんだ。
โอเคในกรณีนี้ก็
シャケシャケ。
buff ป้องกันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ให้โกโจ
いや、
buff ไปครับ
授業を始めよう。
防げ。さて楽しくなってきた。
相手の隙を見逃すな。
โอเค turn เนี้ยผมจะให้2ตัวนี้ ulti นะครับทุกคนเพื่อที่จะเร่งเกรด2คนนี้ให้ขึ้นมาอีกด้วยนะครับก็ ulti ไปเลยนะฮะนี่ก็ buff ไป
シャケシャケ。
อันนี้ใช้อันนี้ไปได้เลยนะครับ memory ไปได้เลยนะครับส่วนโกโจตีธรรมดาไปนะครับ
手加減はしてあげるよ。後ろは任せてください。
行くぞ。
จะเห็นว่ายูกิไคโตะเนี่ยขาด
これで払い切る。
ulti อยู่นิดนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวโกโจก็จะขาดเท่านั้นเหมือนกันแต่เราจะมาได้คืนตรงเนี่ยที่2ตัวนี้ ulti นะครับ
行くぞ。
เดี๋ยวดูนะครับว่ายูกิไคโตะจะเกรด ulti ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เต็มพอดีโกโจตีปุ๊บครบนะครับ
そう焦るなよ。
なめるなよ。
อ่ะแล้วคราวนี้ก็จะเป็น turn ที่เราไม่ได้เห็น turn ที่แล้วนะครับก็คือ
相手の動きを観察しろ。
turn ที่จริงๆผมจะต้องใช้ ulti ปิดนั่นเองนะฮะก็รอบนี้ ใช้ memory หรือไม่ใช้นี่ก็ได้นะครับผมใช้ไปแล้วกันนะติดเอาไว้นะฮะ
今なら俺でも。
ยูกิไคโตะไอ้นี่ไปเลยนะครับแล้วนี่ก็ stun เผื่อไว้เผื่อมันไม่จบจริงๆนะครับ
それじゃおしまいにしようか。
เผื่อเราจะต้องเอาตัวอื่นมาลงเพิ่มแต่ว่าโกโจเนี่ยจะเป็น turn สุดท้ายแล้วนะครับจัดไป
では教育の時間だ。
ก็ต้องลุ้นว่า ulti ของโกโจจะฆ่าโจโกะได้นะครับเพราะว่าใน
ジュエンソ術。
turn นี้
術式反転。
นั่นแหละถ้าฆ่าไม่ได้ก็โกโจก็ไปแล้วนะครับทุกคน <laughs> โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับเก็บที่เหลือไปได้นะฮะ ก็นี่ก็คือวิธีผ่านโจโกะในระดับยากสุดนะครับจุดนี้มีแค่ประมาณนี้จริงๆนะครับแต่ข้อดีคือหลังจากที่เราอัพ patch มาวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทุกคนเราได้เรื่องของการอัพเลเวลสูงสุดกับการเพิ่มเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเต็มๆนะครับทุกคนก็จะช่วยให้ damage มันสูงขึ้นพอสมควรก็สามารถใช้ประโยชน์จากตรงนั้นได้นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าให้ผ่านด้วยทีมอื่นจริงๆในจุดนี้ผมว่ายังยากมากๆอยู่นะครับซึ่งทีมนี้ก็เลยจะเป็นทีมที่ค่อนข้างจะทำให้เราผ่านได้ชัวร์ที่สุดนะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงแรกนะครับเรื่องของ เลเวล skill เนี่ยสำคัญมากๆนะครับในจุดนี้นะฮะทุกอย่างสำคัญหมดนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม CP เพิ่ม damage ให้สูงที่สุดเนี่ยนะครับทุกคนพยายามให้มันได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับยิ่งไม่มี memory ดีๆเนี่ยนะฮะเราก็ยิ่งจำเป็นจะต้อง ยากขึ้นนะครับมันก็จะยากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องผ่านเสมอไปก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างตายตัวมากๆนะครับจุดนี้โจโกะเนี่ยนะฮะมันจำเป็นจะต้องมี memory แบบที่ค่อนข้างตายตัวพอสมควรนะครับเรื่องของการเพิ่มเกรด ulti เพิ่ม damage ต่างๆเนี่ยนะครับมันต้องแบบ ค่อนข้างรัดกุมพอดีเดะพอดีนะครับอย่างด่านสุดท้ายเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับทุกคนคือแบบเกรด ulti ผมนิดเดียวเท่านั้นคือถ้า ไม่ได้ ulti คู่นั้นของอีก2คนเนี่ยก็คือไม่เต็มแน่นอนนะครับก็ต้องระวังในจุดนั้นด้วยนะครับคือ damage มันเป๊ะมากๆนะครับลำดับการใช้ skill ก็เป๊ะมากๆนะครับทุกคนต้องตามนี้เท่านั้นจริงนะครับในจุดนี้นะฮะก็และนี่ก็คือวิธีผ่านด่านโจโกะ ทุกระดับนั่นเองนะครับทุกคนก็ไม่ผ่านไม่ต้องซีเรียสนะครับทุกคนค่อยๆทำไปนะฮะเดี๋ยวมันก็ผ่านเองสักวันนะครับทุกคนค่อยๆอัพ CP ไปค่อยๆอะไรอย่างงี้นะฮะใครที่ดูชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ